ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย เออ ไปทำอะไรมา อันนา อันนา
อันนาเทแป้งแล้วเหมือนชาย
เออ ตายหาใจ๋บ่ออก อี้น้ำเหลือ อยู่ข้างในนู่นแน่ อันนา
ผีเหรอนะ ไม่น่าขาวเหมือนผีเลยอะ กลัว
เอ้ย บ่มีเหลือ แป้งซองกระป๋องนึ่งอะ หมดเลยอะ อันนา เอาหน้าออกมาเหรอ หน้าเป็นยังไงมั่ง
แลบลิ้น แลบลิ้น แหม่นะ
นะ เอ้ย มันถอดเต๊อะ อีตายเหย
หน้าขลาด
เออ
เฮ้ย ไม่ต้องมาใกล้กู
เออ เมษาลองดูสิ
ดูนี่ ดูนี่ ดูนี่
เอ้ย อย่า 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 อย่ามาหาย่า อย่ามาหาย่า ไอ้ย่อแข้งมันนะ มันจะใส่ถุงตีน มันเป๋นแป้งนะ ตกใจ๋หมดเลยอะ มาเถิงผ่อหลาน อันนาโผล่หน้ามาอีกทีนึ่งสิ เห็นป่ะ
<laughs>